สวัสดีครับ วันนี้น้องนับตังค์หรรษามา จะมารีวิว รถของน้องนัทที่เยอะเต็มไปหมดเลยนะครับในช่วงกันเลย
มีรถอะไรบ้างครับ
อันนี้คือยี่ห้อบูกาตี้
โอ้โหเป็นรถอะไรครับ
เป็นรถ เป่าพลังลม
เป็นรถพลังลมโอ้โห
ใช่ อันนี้ซื้อมาจากช้อปปิ้งนะครับราคา
สั่ง
25 บาทไม่แพง
โอเค สั่งจาก Shopee คันต่อไปแล้วครับมีรถอะไรครับ ไม่ต้องวางสวยก็ได้ครับ คันนี้รถอะไรครับ
บูกาตี้เหมือนกันมัน บูกาตี้เหมือนกันนะครับแต่
สีอะไรครับ
สีเทานะครับแต่มันเป็นสีเทาแบบ เข้มๆอ่ะแต่ว่ามัน จะ เป่าได้นะ
โอเคคันต่อไปครับ
อันนี้คือ
ยี่ห้ออะไรครับวันนี้
ยี่ห้อ
นิ่งๆครับ ยืนนิ่งๆแล้วก็ดูฟออะไร ปอร์เช่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับฟอร์เช่อยู่นี่
อ๋อเฟอร์รารี่โอ้โห
อันนี้คือเฟอร์รารี่6นะครับ
อ๋อเป็นรถพลังลมใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้ก็แบบ สะสมมาจากหลายปีมาก
โอ้รถสะสมเหรอครับ
ใช่น้องสะสมมาจากได้ในช้อปปิ้งนะครับ
โอเคคันนี้ล่ะ คันนี้ก็
ก็
เฟอร์รารี่สีแดงเหมือนกันเหรอครับ
เฟอร์รารี่สีแดงแต่ว่ามัน ได้อยู่นี่ไง
ไปวิ่งอะไรตรงนั้นอ่ะ คันต่อไปครับ
อันนี้คือ สปอร์ตนะครับเป็นฟอร์เช่ที่ รถอันใหม่นะครับที่น้องนัทซื้อมาจากเซเว่นนะครับราคา 11 บาทนะครับไม่แพง
โอ้โหไม่แพงอ่ะคันต่อไป
อันนี้คือฟอร์เช่เหมือนกันแต่อันนี้มันเป็น สีเหลืองที่มันเป็นเฮโล แต่ว่าอันนี้มัน เปิดฝาได้นะฝา
โอ้โหความพิเศษของมันคือการเปิดฝาเนี่ยเปิดให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เปิด อ๋อ เปิดประทุนได้
เปิดประตูไม่ได้เห็นไหมมันเสีย
โอเคคันต่อไปครับ
มันเสียแล้วอ่ะ
คันต่อไปอะไรครับ โอ้โห
ลัมโบกินี่ครับ
ลัมโบกินี่ โอ้โห ไหนหันด้านข้างให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับ โอ้โห
มีท่อด้วยนะท่อไอเสีย
อ๋อ ว้าว
นี่ แต่ว่ามันจะมีล้อแม็กด้วยนะ
โอเค คันต่อไปครับ
แต่ว่ามันเหมือนล้อแม็กที่สุดยอด อันนี้คือออดี้นะคะเป็น
ไหนออดี้ให้ท่านผู้ชมดูสิ
อันนี้คืออาวาดี้เป็นหรือว่าออดี้
โอเค ในมุมด้านข้างสิครับ โอ้
มันสามารถเปิดประตูได้นะ
อ๋อ ในเปิดให้ท่านผู้ชมดูสิ คันละกี่บาทครับ ที่เซเว่น
390ครับไม่แพง
โอเค
เปิดเลย
โอ้แกะออก โอเคครับ คันต่อไปครับ
มันเปิดได้นิดหน่อยอ่ะ
เป็นรถอะไรครับ
ไมโลครับ
โอ้โห ไมโล
ก็คือเป็นรถที่ศิลปะไง
ศิลปะยังไงเนาะ
เอาแล้วก็มันบึนได้ไง
โอเค คันสุดท้ายครับ เป็นรถอะไรครับ
รถโบราณครับ
โอ้โห รถโบราณ เก็บมากี่ปีแล้วครับรถโบราณ
3-4 ปีครับ
โอ้ 3-4 ปี โอเค ขอบคุณท่านผู้ชมที่ชมก่อน อ่ะ ส่งท้าย
ฮะ
ส่งท้ายหน่อยครับ จะปิดช่องแล้วครับ
จะปิดแล้วครับ บ๊ายบาย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องนับตังค์หรรษาด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย